นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยพุทโธภะคะวาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถาปิณฑิกัสสะอาลาเมติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา บัดนี้จะวิสัชนาในทุติยะละโห นิสัชชะสิกขาบทที่5แห่งอเจลกวัคในปาจิตติยกันสืบต่อไป ดำเนินความตามนิทานวจนะในเบื้องต้นนั้นว่าเตนะสมเยพุทโธภควา คราวเมื่อสมเด็จพระพุทธภควันตะมุนี ทรงสำราญพระกายินทรีย์อยู่ในพระเชตวัน อันเป็นอารามของอนาถปิณฑิกะคหบดี สร้างถวายใกล้พระนครสาวัตถีแคว้นโกศล ครั้นนั้นท่านพระอุปนนท์ศากยบุตรได้ไปสู่เรือนของสหายแล้วสำเร็จการนั่งในที่ลับกับภริยาของเขาหนึ่งต่อหนึ่ง ฝ่ายสามีของนางจึงโพลธนาค่อนครหาว่าไฉนพระคุณเจ้าอุปนนท์ จึงได้สำเร็จการนั่งในที่ลับกับภริยาของข้าพเจ้าหนึ่งต่อหนึ่งเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินเขาโพลธนาว่ากล่าวอยู่ บรรดาท่านที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างก็กล่าววาจาติเตียนท่านพระอุปนนท์เหมือนเช่นนั้น แล้วพร้อมกันไปกราบทูลมูลคดีนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอบถามท่านพระอุปนนท์ได้ความสัตย์จริงจนถี่ถ้วนทุกประการ จึงมีพระพุทธบัญหารตัดติโทษในการกระทำโดยอเนกปริยายเพื่อไม่ให้ภิกษุทั้งหลายถือเป็นแบบฉบับ จึงมีพระพุทธฎีการับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในท่ามกลางที่ชุมนุมสงฆ์ทุกคืนเดือนว่าดังนี้ โยปนาภิกขุมาตุคาเม นะสัตถิงเอโกเอกายะละโหนิสัชชังกับเปยยะปาจิตติยัง แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุใดผู้เดียว สำเร็จการนั่งในที่ลับกับมาตุคามผู้เดียวเป็นปาจิตตีดังนี้ สาธุชนผู้มีปัญญาพึงทราบอธิบายแห่งทุติยะละโหนิสัชชะสิกขาบทดังต่อไปนี้ คำว่าสถานที่ลับนั้นท่านจัดสรร สถานเป็นสอง ท่านจัดสรรประเภทเป็นสองสถานคือในที่ลับตา ที่ลับหู ที่ลับตานั้นได้แก่สถานที่ซึ่งเมื่อภิกษุหรือมาตุคามกระทำกายวิกาละกล่าวคือขยิบตายักคิ้วหรือชูศีรษะก็ไม่มีใครสามารถจะแลเห็นซึ่งการกระทำอันนั้นได้ ในที่ลับหูได้แก่สถานที่ซึ่งไม่มีใครสามารถจะได้ยินถ้อยคำที่พูดกันตามธรรมดา อาสนะที่กำบังนั้น คือเขากำบังด้วยฝ้า บานประตูเสื่อลำแพน ม่านบังหรือกั้นด้วยต้นไม้หรือพัสดุอันใดอันหนึ่ง ก็ที่ลับนั้นสำหรับสิกขาบทที่4ประสงค์สถานที่ลับตาเพราะมี ฝา บานประตูเป็นต้นกั้นกำบัง แต่ในสิกขาบทที่5นี้ประสงค์สถานที่ลับหูเพราะรู้ได้ด้วยคำว่าผู้เดียว คำว่ามาตุคามในสิกขาบทที่4หมายถึงหญิงมนุษย์โดยที่สุดแม้แต่เด็กหญิงที่เกิดในวันนั้นไม่จำเป็นต้องกล่าวถึงหญิงผู้ใหญ่ แต่ในสิกขาบทที่5นี้หมายเฉพาะหญิงผู้ที่รู้เดียงสาผู้สามารถทราบซึ้งถึงถ้อยคำที่พูดดีเป็นสุภาษิตและถ้อยคำที่พูดไม่ดีเป็นทุพภาษิต หรือเข้าใจวาจาชั่วหยาบและสุภาพได้เป็นอย่างดี ภิกษุนั่งในที่ลับดังกล่าวมาข้างต้นต้องอาบัติปาจิตตี แต่กิริยาที่นั่งนั้นสาธุชนกัลยาณเมธีพึงทราบว่า หมายถึงกิริยาที่นอนด้วยแต่ไม่ได้หมายเอากิริยาที่ยืนและเดิน อันหนึ่งพึงเข้าใจตามในนี้ว่ามาตุคามนั่งภิกษุนั่งชิดหรือนอนใกล้เคียงก็ดีภิกษุนั่งมาตุคามนั่งชิดหรือนอนใกล้กันก็ดีนั่งหรือนอนทั้งสองฝ่ายก็ดีอากัปกิริยาดังกล่าวมาแล้วนี้เป็นกรณี ก็ให้เกิดอาบัติตามพระพุทธบัญญัติ แต่ในอนาปฏิวาระท่านแสดงทางที่ไม่ต้องอาบัติไว้ดังนี้คือภิกษุมีชายผู้รู้เดียงสาคนใดคนหนึ่งนั่งอยู่เป็นเพื่อน ยืนไม่ได้นั่งไม่ได้มุ่งหมายในที่ลับนั่งส่งใจไปในอารมณ์อื่น เป็นผู้วิกลจริตเป็นต้น เขตก่อให้เกิดพระบัญญัติที่เรียกว่าอาธิกรรมิกะภิกษุเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติด้วยประการฉนี้ ลำดับต่อไปจะวิสัชนาในจาริตะสิกขาบทที่6แห่งอเจลกวรรคสืบกระแสพระวาระพระบาลี มีใจความว่าเตนะสมเยพุทโธภควา ครั้นเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต เขตกรุงราชคฤห์ครั้นนั้นตระกูลอุปถากของท่านพระอุปนนท์ศากยบุตร นิมนต์ท่านไปฉันภัตตาหารแม้ภิกษุอื่น แม้ภิกษุอื่นๆเขาก็นิมนต์ไปฉันเหมือนกัน ปุเลภัตตังครั้นเวลาก่อนฉัน ท่านพระอุปนนท์เข้าไปเยี่ยมตระกูลหลายแห่งด้วยกัน ยังมิทันมาสู่ตระกูลอุปถากภิกษุมากรูปที่ถูกนิมนต์ได้บอก ชาวบ้านพวกนั้นว่าท่านทั้งหลายจงถวายภัตตาหาร แต่เขาพูดทัดทานว่านิมนต์รออยู่ก่อน จนกว่าพระคุณเจ้าอุปนนท์จะมา ภิกษุกับชาวบ้านผู้เป็นเจ้าภาพนั้นได้พูดจากันดังนี้ถึง3 ครั้ง แต่ท่านพระอุปนนท์ก็ยังไม่มาและเวลาก็สายมากเกินควร ฝ่ายภิกษุทั้งมวลก็เร่งเร้าจะให้ถวายภัตตาหาร ผลสุดท้ายชาวบ้านจึงได้เรียนให้ทราบว่าพวกข้าพเจ้าจัดทำภัตตาหารถวายก็เพราะเหตุแห่งพระคุณเจ้าอุปนนท์ขอนิมนต์รออยู่จนกว่าท่านจะมาเถิดดังนี้ ครั้นนั้นท่านพระอุปนนท์เข้าไปเยี่ยมเยียนตระกูลทั้งหลายก่อนฉัน แล้วกลับมาจวนเวลาเที่ยง ภิกขุจิตตลูปังพุชชิงสุ ฝ่ายภิกษุทั้งหลายไม่ได้ฉันภัตตาหารตามเจตนา บรรดาท่านที่เป็นผู้มักน้อยสันโดษก็กล่าวโทษติเตียนแพร่ข่าวว่า ไฉนท่านพระอุปนนท์รับนิมนต์เขาแล้วมีภัตตาหารอยู่จึงยังเที่ยวไปสู่ตระกูลทั้งหลายก่อนฉันเล่าแล้วพร้อมการกราบทูลมูลคดีนั้นแด่สมเด็จพระผู้ ทรงพระภาค พระพุทธองค์ทรงสอบถามท่านพระอุปนนท์ได้ความจริงจนถี่ถ้วนทุกอย่าง จึงทรงตำหนิโทษต่างๆแล้วรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลาย ยกสิกขาบทนี้ขึ้นสู่อุเทศเป็นพุทธอาณาปาติโมกข์ว่าดังนี้ โยปนะภิกขุนิมันติโต สะพัตโตสมาโนปุเลภัตตังกุเลสุจาริตังอาปัจชยะอาปาจิตติยัง แปลว่าอันหนึ่งภิกษุใดรับนิมนต์แล้วมีภัตตาหารอยู่แล้วถึงความเป็นผู้เที่ยวไปในตระกูลทั้งหลายก่อนฉันต้องอาบัติปาจิตตีดังนี้ ก็สิกขาบทพุทธอาณานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลาย จัดเข้าในฝ่ายปฐมบัญญัติ แต่เมื่อความติดขัดบังเกิดขึ้น ก็จำเป็นจะต้อง ทรงอนุบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อเป็นการส่งเสริม ให้แรงรัดกุมเข้าบ้าง ก็มี ให้คลี่คลายความตึงเครียดลงบ้างก็มีในกรณีมูล โดยอาศัยมูลกรณีต่างๆดังเช่นนี้สิกขาบทที่6จึงมีพระอนุบัญญัติถึง4มาตรา พุทธมามกาชนพึงทราบพระอนุบัญญัติทั้ง4ดัง นั้นดังต่อไปนี้ พระอนุบัญญัติข้อที่1เรื่องพระอุปนนท์ศากยบุตร มีใจความสำคัญว่าคราวหนึ่งตระกูลอุปถาของท่านพระอุปนนท์ ได้ส่งของเคี้ยวไปถวายพระสงฆ์แต่สั่งคนที่นำไปว่าให้แสดงแก่ท่าน พระอุปนนท์ก่อนแล้วจึงไปถวายสงฆ์ได้ เวลานั้นท่านพระอุปนนท์เข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้าน คนนำทายทานพวกนั้นไปสู่อารามและไต่ถามภิกษุทั้งหลายว่า พระคุณเจ้า อุปนนท์ไปไหนขอรับภิกษุทั้งหลายตอบว่าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้านพวกเขากราบเรียนให้เข้าใจว่าท่านเจ้าข้าของเคี้ยวนี้ท่านต้องแสดงแก่พระคุณเจ้าอุปนนท์ก่อนจึงถวายสงฆ์ได้ ภิกษุทั้งหลายจึงเข้าไปเฝ้ากราบทูลความนั้นแด่สมเด็จ พระบรมศาสดาพระพุทธองค์จึงมีพระบัญชา ให้รับเก็บไว้จนกว่าท่านพระอุปนนท์จะกลับมา ครั้นนั้นท่านพระอุปนนท์คิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามการเที่ยวเยี่ยมตระกูลในเวลาก่อนฉัน ปัจฉาภัตตังกุลานิปริยุปาสิตวา จึงไปเที่ยวเยี่ยมตระกูลในเวลาหลังอาหาร แล้วนิวัฒนาการกลับมาจนบ่ายเกินเวลา ขัดชาหาละคือ ของขบฉันที่เก็บรอเธอไว้ต้องส่งกลับคืนไปยังทายก บรรดาสงฆ์สาวกที่มักน้อยสันโดษต่างตำหนิโทษข้อนั้น แล้วพากันกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธองค์ทรงสอบถามท่านพระอุปนนท์ได้ความจริง จนถี่ถ้วนหมดทุกอย่างดังคำโจทย์ จึงตัดติโทษหลายสถานแล้วมีพระพุทธบัญหารรับสั่ง ให้ภิกษุสงฆ์ยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดง ท่ามกลางสงฆ์ทุกวันทุกวันอุโบสถว่าดังนี้ โยปนะภิกขุนะนิมันติโตสะพัตโตสมาโนปุเลภัตตังวาปัจฉาภัตตังวากุเลสุจาริตังอาปัจเชยะปาจิตติยัง แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุใดรับนิมนต์แล้วมีภัตอยู่แล้วถึงความเป็นผู้เที่ยวไปในตระกูลทั้งหลายก่อนฉันก็ดีภายหลังฉันก็ดีเป็นปาจิตตี พระอนุบัญญัติข้อที่สองเรื่องจีวรทานสมัย คือคราวที่ถวายจีวรหมู่ภิกษุรังเกียจ ไม่เข้าไปสู่ตระกูลจีวรจึงเกิดขึ้นน้อยเบาบาง พวกเธอจึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธองค์ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตว่าอนุชานามิภิกเว จีวรทานะสมเย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในคราวที่ถวายจีวรตถาคตอนุญาตให้เข้าไปสู่ตระกูลได้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในที่ชุมนุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนว่าดังนี้ โยปนะภิกขุนิมันติโตจีวรทานะสมโยอยังตัฏฐะสมโย แปลว่าอันหนึ่งภิกษุใดรับนิมนต์แล้วมีภัตอยู่แล้ว ถึงความเป็นผู้เที่ยวไปในตระกูลทั้งหลายก่อนฉันก็ดีภายหลังฉันก็ดี เว้นไว้แต่สมัยเป็นปาจิตตี นี่สมัยในเรื่องนั้นคือคราวที่ถวายจีวร นี่สมัยในเรื่องนั้นดังนี้ อนุบัญญัติข้อที่สาม <coughs> เรื่องจีวร กาลสมัย คือคราวทำจีวรครั้นนั้นภิกษุทั้งหลายช่วยกันทำจีวร มีความต้องการเข็มบ้างด้ายบ้างมีดบ้างพวกเธอรังเกียจไม่เข้าไปสู่ตระกูล จึงกราบทูลแด่พระพุทธองค์พระพุทธองค์มีพระบรมพุทธานุญาตว่า อนุชานามิภิกขเวจีวรกาละสมเยดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในคราวที่ทำจีวรตถาคตผันผ่อน อนุญาตให้เข้าไปสู่ตระกูลได้ฉะนั้นนับแต่บัดนี้ไป พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นสู่อุเทศพระปาติโมกข์ว่าดังนี้ โยปนาภิกขุนิมันติโตจีวรกาละสมโยอยังตัตถะสมโย ความว่าอันหนึ่งภิกษุใดรับนิมนต์แล้วมีภัตอยู่แล้วถึงความเป็นผู้เที่ยวไปในตระกูลทั้งหลายก่อนฉันก็ดีภายหลังฉันก็ดีเว้นไว้แต่สมัยเป็นปาจิตตี นี่สมัยในเรื่องนั้นคือคราวที่ถวายจีวร คราวที่ทำจีวรนี่สมัยในเรื่องนั้นดังนี้ อนุบัญญัติข้อที่สี่เรื่องอาปุจฉา คือการบอกลา <coughs> ชั้นหนึ่งภิกษุทั้งหลายอาพาธ และต้องประสงค์เภสัชแต่ถ้าว่าพวกเธอรังเกียจไม่เข้าไปสู่ตระกูลจึงกราบทูลแด่พระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงพระมหากรุณามีพระบรมพุทธานุญาตว่าอนุชานามิภิกขเวสันตังภิกขุงอาปุจฉา ดูกรภิกษุทั้งหลายตถาคตอนุญาตให้บอกลาภิกษุซึ่งมีอยู่ แล้วเข้าไปสู่ตระกูลได้นับตั้งแต่วาระบัดนี้เป็นต้นไป พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในท่ามกลางสงฆ์ทุกวันอุโบสถว่าดังนี้ โยปนะภิกขุนิมันติโตสัพพัตโตสมาโนสันตังภิกขุงอนาปุจฉา ตัตถายัง สมโยชีวละทานะสมโยจีวรกาละสมโยอยังตัตถะสมโย แปลความว่าอันหนึ่งภิกษุใดรับนิมนต์แล้วมีภัตอยู่แล้ว ไม่บอกลาภิกษุซึ่งมีอยู่ถึงความไปเป็นผู้ เที่ยวไปในตระกูลทั้งหลายก่อนฉันก็ดีทีหลังฉันก็ดีเว้นไว้แต่สมัยเป็นปาจิตตี นี่สมัยในเรื่องนั้นคือคราวที่ถวายจีวรคราวที่ทำจีวร นี่สมัยในเรื่องนั้นดังนี้ อธิบายความแห่งสิกขาบทสาธุชนพึงทราบ ดังนี้ ภิกษุรับคำอาราธนาของทายกผู้มีศรัทธา ด้วยโภชนาหารห้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ชื่อว่ามีภัตอยู่แล้ว ในระยะการก่อนฉันหรือที่หลังฉัน ภัตตาหารที่รับนิมนต์ไว้นั้นจะเข้าไปสู่ตระกูลทั้งสี่มีตระกูลกษัตริย์เป็นต้น ต้องบอกลาภิกษุที่มีอยู่ คือสามารถจะบอกลาได้จึงไปได้ตามความปรารถนาหากไม่บอกลาก่อนเดินทาง ไปก้าวล่วงอุปจาระเรือนของผู้อื่นต้องอาบัติทุกกฎ เท้าที่หนึ่งก้าวล่วงธรณีประตูต้องอาบัติทุกกฎ ก้าวที่สองต้องอาบัติปาจิตตียกไว้แต่มีสมัยคือจีวรทานสมัยคราวที่เขาถวายจีวรมีกำหนดเวลาดังนี้ภิกษุยังไม่ได้การกฐินมีกำหนดเวลา1 เดือนเฉพาะท้ายฤดูฝน เมื่อการกฐินแล้วมีกำหนดเวลาออกไปอีก5 เดือน ตลอดฤดูหนาวหรือจีวรการสมัย คือคราวที่ภิกษุทั้งหลายกำลังช่วยกันทำจีวรเหล่านี้ภิกษุได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติมีนายดังรับประทานวิสัชนามาด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยังวินยากาถา สาธุ